สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 7.2 หน้า 95 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 2 อยู่กันในบทที่ 7 เรื่องของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ และแบบฝึกหัด 7.2 ที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ อยู่ในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งจะมีวิธีการทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะเหตุใด ขั้นแรกทุกคนต้องทราบก่อนนะคะว่าลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ทีนี้เดี๋ยวเราไปพิจารณารูปพร้อมกันเลยนะคะ ว่ารูปไหนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากรูปทั้ง 9 รูปนี้นะคะ พบว่ารูปที่ 2 และรูปที่ 5 เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่ามุมทุกมุมของเขานะคะ เป็นมุมฉาก สัญลักษณ์นี้หมายถึงมุมนี้มีมุม 90 องศานะคะ หรือว่าเป็นมุมฉากนั่นเอง ข้อที่ 1 เราก็เลยตอบรูปที่ 2 และ 5 นะคะ เหตุผลก็เพราะมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ข้อที่ 2 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ข้อนี้เราสามารถพิจารณาจากข้อ 1 ด้านบนได้เลยนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เนี่ย เขาก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อน คือมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งจากข้อที่ 1 เนี่ย มุมทุกมุมเป็นมุมฉากได้แก่ รูปที่ 2 และรูปที่ 5 ทีนี้เราก็จะมาเหลือพิจารณาแค่ 2 รูปนี้ ซึ่งคุณสมบัติต่อมาของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ ด้านทุกด้านต้องยาวเท่ากันด้วย ดังนั้นในข้อนี้ก็จะตอบรูปที่ 5 นะคะ เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และสัญลักษณ์ขีดเดียวทั้ง 4 ด้านแบบนี้ หมายความว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ก็เลยตอบรูปที่ 5 เหตุผลก็เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก และด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ข้อที่ 3 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะเหตุใด เช่นเดียวกันกับข้อ 2 นะคะ คือต่อเนื่องมาจากข้อที่ 1 รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นก็ต้องมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งมีรูปที่ 2 และรูปที่ 5 ที่มุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ และรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้แก่รูปที่ 2 นอกจากมุมทุกมุมเป็นมุมฉากแล้ว ด้านตรงข้ามขนานกัน และด้านที่อยู่ติดกันสัญลักษณ์แบบนี้นะทุกคน ขีดเดียวแบบนี้หมายความว่าด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ อันนี้ 2 ขีด ด้านนี้ 2 ขีด ก็หมายถึงว่าด้านตรงข้ามนี้ยาวเท่ากัน และอีกหนึ่งอย่างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ ด้านที่อยู่ติดกันแบบนี้จะต้องยาวไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นในข้อที่ 3 ก็เลยตอบรูปที่ 2 เหตุผลก็เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากัน 2 คู่ แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ข้อที่ 4 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเพราะเหตุใด ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานคือ ด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากัน 2 คู่ ซึ่งจากรูปทั้ง 9 รูปนี้ จะมีรูปที่ 2 รูปที่ 4 รูปที่ 5 และรูปที่ 9 นะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะจากตรงนี้ทุกคนจะพบว่าด้านตรงข้ามเขาขนานกันและยาวเท่ากัน 2 คู่ ซึ่งต้องบอกทุกคนตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ก็สามารถเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 4 จึงตอบรูปที่ 2 รูปที่ 4 รูปที่ 5 และรูปที่ 9 ข้อที่ 5 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือ มุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก เราตัดตัวเลือกกันก่อนนะคะ คือรูปที่ 2 รูปที่ 5 รูปที่ 7 และรูปที่ 8 แน่ๆ ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ และคุณสมบัติที่สำคัญของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอีกหนึ่งอย่างคือ ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน จากช้อยตัวเลือกที่เหลือนะคะ รูปที่ 1 รูปที่ 3 รูปที่ 4 และรูปที่ 6 พบว่ามีเพียงรูปที่ 9 เท่านั้น ที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นรูปที่เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจึงตอบรูปที่ 9 นะคะ ถ้าเขียนเหตุผลจริงๆ นี่จะยาวมากเลยนะคะทุกคน คือเพราะว่ามีมุมทุกมุมเนี่ยไม่เป็นมุมฉาก มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และด้านตรงข้ามขนานกัน 2 คู่ ข้อที่ 6 รูปใดบ้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี่สั้นๆเลยนะคะทุกคน คือมีด้านขนานกัน 1 คู่ ซึ่งจากรูปภาพ 9 รูปนี้ พบว่ามีรูปที่ 1 รูปที่ 3 และรูปที่ 8 นะคะ ที่มีด้านขนานกัน 1 คู่ สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะทุกคน หมายความว่า 2 ด้านนี้ขนานกัน นะคะ นี่ หมายความว่า 2 ด้านนี้ขนานกัน แล้วก็มีลูกศรแบบนี้นะคะ ดังนั้นในข้อที่ 6 นี้ เราก็ตอบรูปที่ 1 รูปที่ 3 และรูปที่ 8 เพราะมีด้านขนานกัน 1 คู่ ต่อมาข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ รูปใดบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเพราะเหตุใดสำหรับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ลักษณะของเขาคือมีมุมที่อยู่ตรงข้ามกัน มีขนาดเท่ากัน 1 คู่ และด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ ซึ่งจาก9รูปนี้นะคะ รูปที่ตรงกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้แก่รูปที่6และรูปที่7คือมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยค่ะ อันนี้เขาให้สัญลักษณ์มาเป็นมุมฉากนะคะ มีขนาดเท่ากัน ส่วนรูปที่6ก็คือตรงนี้นะคะ เขาให้สัญลักษณ์ขีดแบบนี้มาหมายความว่าขนาดของมุมเท่ากัน และอีกหนึ่งอย่างคือด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ อย่างรูปที่6ก็ด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ แล้วก็2ด้านนี้ยาวเท่ากัน เหมือนกันกับรูปที่7นะคะ2ด้านนี้ยาวเท่ากัน และ2ด้านนี้ยาวเท่ากัน ดังนั้นในข้อที่7นี้เราจึงตอบรูปที่6และรูปที่7เพราะมีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน1คู่ และด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 7.2 ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยม หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ และถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ